จริงพาร์ทแกควรอยู่ตรงเนี้ยแกจะได้
หลังตามคู่
เนี่ยแกเป็นข้าง
ไม่เล็กเลยนะ
ทำไมคะ
ไม่เล็ก
ไหมคะ
อ่ะแล้วทีนี้พายมาอยู่ตรงนี้แหละ
ระวังตก
ไม่ต้องเอาใช่
ได้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
ไม่ผมอยู่นี้ได้
อะไรเงี้ยเอียงเอียง
โอเค
คนเยอะแล้วโอเคได้ไหม
ได้
งั้นโอ๊ตต้องย่อนิดนึง
โอเค
เมื่อยนะครับ
ไม่เป็นไร squat cardio หนึ่ง
ดีตั้งใจนะโอ๊ตย่อไปนะ
เรื่องประกาศไปแล้วด้วยยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก เพราะว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำไปถึงคิวที่ 11 แล้วครับ
เรามีเรื่องอะไรบ้างคะประกาศไป
ก็จะมี FoureverYou ครับ part 2แล้วก็มีของพี่แม็กกี้
บาส
โซโซ
โซโซลัมพี
แต่ละเรื่องพิเศษยังไงบ้าง
เอาเรื่องต้นฟ้าไต้ฝุ่นเลย
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องของต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะได้เป็นการรู้และคลายปมแล้วว่าทำไมเขาถึงแบบไม่คุยกันเลยตอน part หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบคลายปมแล้วว่าเขาจะเป็นยังไง
ครับ
ของอาทิตย์ดาวตกก็จะ
ครับของอาทิตย์ดาวตกก็จะได้รู้ครับว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่อาทิตย์อยากจะมาให้ดาวตกช่วยครับ แล้วก็จะได้เจอความสัมพันธ์ครอบครัวต่างๆครับที่รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับอยากให้ติดตามครับ
ครับผม
อย่างไทเกอร์เดินหนาวก็จะได้รู้สักทีว่าไทเกอร์แอบชอบเดินหนาวตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็จะได้เป็นแฟนกันครับผม
เฮ้ยเฉลยตอนจบเลยเหรอ
อ้าวก็ต้องเป็นอยู่แล้วไง
โอเคโอเคโอเค
อืม
ทำอะไรนะครับสองพี่เอิร์ธตัวเชื่อมใช่ไหม
เราเป็นแบบว่าสีสันใช่ไหมบาส
ครับเป็นสีสันเลยครับ
ใช่เราเป็น
อุ้ยตายแล้ว
ทุก EP นะครับพวกเราเป็นสีสันใช่ไหม
แน่นอน
ใช่เนาะ
ครับผม
ขาดเราไม่ได้
ขาดเราไม่ได้เลยเรามาทุก
ขาดเราเขาก็ไม่ได้รักกันหรอกครับ
ใช่
จริง
อันนี้จริง
เราทำยังไงเราทำยังไงให้เขารักกันคะ
ก็
สารวัตรวิธี
สารพัดวิธีครับ ต้องไปดูในเรื่อง
มีวิธีเด็ดๆที่พอที่ให้แบบแฟนๆลุ้นรอเจอไหมแต่ละเรื่อง
เด็ดทุกวิธีครับ ไม่สามารถ spoil ได้ นี่ ต้องดูเอา ต้องรอติดตามครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
สิ้นปี
ก็เร็วๆนี้แหละครับ
ครับ
ตอนนี้ถึง process ไหนแล้วบ้าง
ตอนนี้ถ่ายถึงคิวที่ 11 แล้วครับ
ใกล้จบแล้ว
โอ้
ยังเลยครับ
ยัง
ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
เรื่องไหนมาก่อนนะเรื่องไหนมาก่อน
ต้นฟ้า
ต้นฟ้าไต้ฝุ่น
ครับ
ก็แต่ว่าเราก็คือหมายถึงว่าถ่ายเรียงเรื่องหรือว่าถ่าย
ก็มีถ่ายไปสามเรื่องเลยเก็บไปครับ ตาม location ต่าง
เขาเรียกว่าปีหน้าอาจจะได้ดูแน่นอนปีนี้
จริงๆที่คิดไว้ก็คือภายในปีนี้ครับ
ปีนี้เหรอคะปีนี้
ใช่
ไม่กี่เดือน
อาจจะวันที่สัก 31 ธันวา
ใช่
31 ธันวาเที่ยงคืน
ยังทันอยู่
ตอน5 ทุ่ม 50
23 59
5 ทุ่ม 58
อ่ะ ให้แต่ละคนนะคะ ฝากถึงตัวละครของตัวเองในแต่ละเรื่องหน่อยดีกว่า
มาครับ
เริ่มจาก พายกอล์ฟก่อนไหม
แล้วก็มาเดือนหนาวมา
ก็ฝากเดือนหนาวด้วยนะครับ เพราะว่าแล้วตอนนี้ล่าสุดเลยคิวที่ 11 เพิ่งเปิดตัวนี่ไปแดนเหนือ
เราคิว10
เอาคิว10คิว10ครับเพิ่งเปิดตัวแดนเหนือไป ซึ่งเล่นเป็นพี่น้องกับเดือนหนาว ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
อ่ะพาย
ครับก็ไทเกอร์นะครับก็ยังอยู่ในปมที่ยังพูดไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ยังอยู่กับ อดีตของเราด้วยรวมถึงกับว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบ เริ่มไม่ joy กับตรงนี้แล้วครับก็ ตอนนี้เป็นที่คิว10อยู่แล้วก็น่าจะคลี่คลายปมอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นคิวถัดๆไปเรื่อยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะครับพี่อาทิตย์
ครับผมก็ตอนนี้นะครับตัวละครอาทิตย์นะครับก็จริงๆก็ได้ถ่ายไปคิวหนึ่งแล้วครับก็คือคิว10ล่าสุดเลยที่บินไปถ่ายที่เชียงใหม่มาก็ ตอนนี้กำลังเริ่มถ่ายแล้วก็จะเริ่มเขาเรียกว่าดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ซึ่ง จากเท่าที่ถ่ายมาก็คือไม่ค่อยได้เรียงสักเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มทำการบ้านอย่างหนักหน่วงมากๆแล้วตอนนี้ ก็ต้องรอครับรอติดตามกันแน่นอนคือพี่อาทิตย์ค่อนข้างที่จะเดาลมไม่ถูก จากที่อ่านนะครับผม
อันนี้เรื่องจริงอยู่เรื่องเดียวเลยนะเมื่อกี้
ถูกเท่าที่พูดมาก็จริงนั่นแหละครับตามที่บาสบอกซึ่งผมก็ยังเดาไม่ถูกเลยว่าตัวละครเขาจะไปแนวไหนเดี๋ยวรอดูว่าผมจะถ่ายทอดมายังไง
ตื่นเต้นเลย
เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วนี่ยังไงสิ
ใครกลับมาครับ
เขา spoil รายการเขากลับมาแล้วให้ระวังระวังแสดงว่ามาครั้งนี้ก็คือไม่เบาแน่นอน
จริงๆพี่อาทิตย์ไม่เบาครับเพราะว่าหนัก 80เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะคือพี่อาทิตย์จริง ๆ แล้วค่อนข้างที่จะดุดันทางด้านอารมณ์ครับ ซึ่งผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเป็นยังไง ซึ่ง รอดูดีกว่า เพราะว่าผมต้องไปอ่านก่อน
จะบอกทำการบ้านหนัก
ไม่ทำการบ้านหนักในช่วง part แรกเพราะว่าแบบจริงๆมันมี 8 ตอนเนี่ยฮะแบ่งเป็น 8 ตอนแต่ละ part คือตอนนี้ผมทำการบ้านไปประมาณ 4 ตอน แบบแน่น ๆ เลยครับ
ขาดอีก 8 ตอนใช่ไหมพี่
ขาดอีก 4 ครับ
อ๋อ
คือเรื่องใหม่เลย
ครับผมประมาณนั้น
ครับดาวตกก็เช่นกันครับ ก็ล่าสุดก็ไปถ่ายพร้อมเพื่อนๆที่เชียงใหม่มาครับ ก็กำลังจะแบบว่ายังไม่ได้เจอพี่อาทิตย์เลยครับ ได้เจอแต่เพื่อนๆอยู่ตอนนี้ครับ ก็อยากเจอดาวตกแล้วเหมือนกันครับ แบบเต็มรูปแบบ
อ๋อ
อยากให้โอเจอดาวตกแล้วครับ แล้วก็ฝากด้วยละกันครับ
เพราะฉะนั้นไปถ่ายทุกคนรอดู vlog ได้เลย
ใช่ครับจะอัด vlog ครับ เก็บเป็นกล้องวงจรปิดกับพี่
ครับไต้ฝุ่นก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจน้องเยอะๆครับโอบกอดน้องเยอะๆครับ แค่นี้เลย
พี่น้อง
ครับ
<laughs>
ส่วนตัวละครต้นฟ้านะครับก็ จริงๆไม่มีอะไรต้องพูดมาก เพราะว่าพูดอย่างเดียวก็คือ ต้นฟ้าจะเป็นคนที่โอบกอดไต้ฝุ่นเอง
ไหนก่อนยังไงไหนก่อนยังไง
อ่า
นี่แหละ
แบบนี้
เอเซอร์
ใน part
ก็ยังไง
อุ้ยน่าจะ happy เราสองคน happy สุดแล้วลงตัวที่เหลือก็ช่วยเพื่อนแล้วเพราะรู้สึกว่าหลังจากนี้ทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องความรักเราจะแบบจะเต็มเป็นไงครับ
ใช่ครับผมก็ไม่ทิ้งเพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับยังคงกลับมาเป็นสะพานเชื่อมคน
แบบหล่อๆหล่อๆจริง
เฮ้ย
น้องน้องน้อง
ครับน็อต น็อตสนุกสนานครับ season part 2 นี้จะเป็น part ที่เราปฏิบัติภารกิจกับคริสเตอร์นะ
กว่าเดิม
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ก็นั่นแหละครับ เป็นกำลังใจให้คริสเตอร์กับน็อต
ได้ไม่เป็นไรแต่ก็คือที่รับกรรม
ไม่เราต้องไปช่วยเขาเนี่ยเราใช้ energy
เป็นคิวปิด
เออเราต้องคิดแผน
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับทำเพื่อเพื่อนครับ
โอเค
รักเพื่อนครับ
ตอนนี้เหนื่อยกับมันไหม
<laughs>
เหนื่อยกับกูไหม
โจฮันเหรอครับโจฮันเรื่องนี้ยัง act อยู่ครับก็คือเดินเดินมา act
มือนี่ออกจากกระเป๋า
มือมีข้างหนึ่งออกมาแล้ว
ไม่แล้วตอนนี้คือโจฮัน ตอนนี้โจฮันปะตอนนี้เป็นโจฮันปะ
อันนี้นี่ดูมือ
นี่เป็นโจฮันอยู่
เรื่องมุกออกมาโชว์ใหญ่เลย ติดตามติดตาม part two มันแน่นอน
ล่าสุดวันเกิดน้องเอิร์ธ
ใช่
ยังไงคะแฟชั่นสุดแซ่บนางงามสุดสวย
อ๋อความจริงไม่ได้ถ่ายสตูนะคะ gen AI เอาทั้งหมด เราเล่นถ่ายจริงถ่ายจริงค่ะ
อันนี้เชื่อเลย
ขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพร happy อุ้ย
Happy birthday
มันจะร่วงลงมาหมด
happy มากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนอวยพรมาแบบทั้งออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ที่ตรงนี้กันทุกคนขอบคุณนะคะ
แล้วก็ได้ของขวัญแล้วชิ้นใหญ่
ได้ของขวัญแล้วได้แล้ว happy แค่ทุกคนแบบหนุ่มมีความสุขที่สุดเลยปีนี้ happy มาก
โอเครอติดตามนะคะ
ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับ FoureverYou 2เพราะรักนำทาง 2 ครับ
Everywhere ครับ
ถ่ายซ้อนเขาอีกซ้อนเขาอีกจะได้เห็นครับ สัมผัสได้ถึงความสั่นของ
เมื่อย
ยืนหน้าเหรอครับ มันจะเป็นไปได้เหรอครับทำไมหรอ อ่ะผมมาละ ขย่งขย่งครับ
ขอข้างนี้นะคะ
ขย่งขย่ง เออขย่งครับขย่งขย่ง
สุดละ
อ่า